การก่อการร้ายนี่ก็ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่มีผลต่อเศรษฐกิจโลกที่ทำให้ชะลอตัวแล้วก็ไม่สดใสเท่าที่ควรโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะคะนี่ยังไม่นับรวมในเรื่องของความผันผวนของตลาดเงินตลาดทุนที่เป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันเศรษฐกิจโลกและแน่นอนมีผลต่อบ้านเราเป็นปัจจัยภายนอกด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผลที่สำคัญต่อภาคการส่งออกซึ่งถือว่าเป็นภาคที่สร้างรายได้สำคัญเข้าประเทศบ้านเราจะเห็นได้ว่าครึ่งปีแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่สดใสเท่าไหร่สำหรับภาคการส่งออกครึ่งปีหลังก็ยิ่งมีปัจจัยเสี่ยงอย่างที่ว่านี่นะคะเมื่อวานนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งในดาวเด่นของอุตสาหกรรมส่งออกก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ไปแล้วว่าเขามีการปรับตัวเพื่อรับจากปัจจัยเสี่ยงทั้งภายในและภายนอกอย่างไรวันนี้เรามีอีกหนึ่งดาวเด่นของกลุ่มภาคการส่งออกมานำเสนอกับคุณผู้ชมด้วย
ค่ะเป็นอุตสาหกรรมอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนะคะถือว่าเป็นอุตสาหกรรมดาวเด่นเพราะว่าที่ผ่านมานั้นตัวเลขส่งออกสดใสแล้วก็ถือว่าเป็นสร้างรายได้อันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าช่วงหลังๆมาตั้งแต่นับตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
2558 เรื่อยมาเนี่ยตัวเลขส่งออกลดลงต่อเนื่องเลยแล้วถ้าเกิดว่ามาดูตัวเลขส่งออกของปีนี้
ค่ะ
5 เดือนแรกที่ผ่านมายังคงติดลบต่อเนื่องเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณสิริพรทองรายจะพาคุณผู้ชมไปดูการปรับตัวของภาคอุตสาหกรรมอัญมณีกันค่ะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมดาวเด่นของไทยที่พบว่ามูลค่าการส่งออกปรับลดลงต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2558 ที่ผ่านมาโดยทั้งปีติดลบ 1.6% และในช่วง 5 เดือนแรกของปี 2559 ยังคงติดลบ 1.1% ซึ่งนายกสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับยอมรับว่าสินค้ากลุ่มอัญมณีและเครื่องประดับถือเป็นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยดังนั้นเมื่อผู้บริโภคมีความไม่มั่นใจในภาวะเศรษฐกิจจึงทำให้เกิดการชะลอการใช้จ่าย
สมาชิกสมาคมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่า 90% เป็นผู้ส่งออก เพราะฉะนั้นเมื่อภาคการบริโภคมันมีการชะลอตัวนะฮะหรือมีผลกระทบเนี่ยภาคการผลิตเนี่ยมันก็ได้รับผล กระทบเป็นลูกโซ่อยู่แล้ว นะฮะอันนี้หนึ่งสองเรื่องของสถานการณ์ของการก่อการร้าย นะฮะที่ความไม่สงบในภูมิภาค ตะวันออกกลางเนี่ยหรือที่มันมีโยงใยไปถึงในส่วนของยุโรปนะฮะ อันนี้มันก็ยิ่งกระทบความเชื่อมั่นของคน นะคือการใช้จ่ายเงินในสิ่งที่มันไม่จำเป็น ผมก็มองว่าทุกคนเลือกที่จะเก็บเงิน มากกว่า
อย่างไรก็ตามเหนือสิ่งใดการปรับตัวของผู้ประกอบการก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ไทยแข่งขันได้ในตลาดโลกโดยผู้บริหาร Pranda Jewelry ระบุว่าแม้อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับจะใช้แรงงานฝีมือเป็นหลักแต่การให้ความสำคัญเรื่องแบรนด์การสร้างเอกลักษณ์รวมทั้งการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการผลิตก็เป็นสิ่งที่จำเป็น
ในอุตสาหกรรมจิวเวลรี่เครื่องประดับเองเนี่ยก็ยังมีผู้ประกอบการจำนวน มาก ถ้าหากยังค้นหาจุดแข็งที่เป็นจุด competitive advantage ของตัวเองไม่พบ นะครับก็อาจ จะหาจุดยืนลำบากในการที่จะทำให้เราโดดเด่นขึ้นมากับในมุมมองของคู่ค้าต่างๆ
นอกจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความเป็นเอกลักษณ์รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพในส่วนของผู้ประกอบการเองแล้วนะคะในส่วนของภาครัฐค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาสนับสนุนได้ทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวกการนำเข้าวัตถุดิบรวมทั้งการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการส่งออกค่ะ อย่างไรก็ตาม 6 เดือนที่เหลือของปีนี้ภาครัฐและเอกชนคงต้องทำงานร่วมกันอย่างหนักโดยเฉพาะการออกไปเจาะตลาดยังประเทศเกิดใหม่เช่นตะวันออกกลางละตินอเมริการวมทั้งตลาดเอเชียซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อสูงเพื่อให้การส่งออกสินค้าในกลุ่มอัญมณีและเครื่องประดับทั้งปี 2559 มีมูลค่าส่งออกไม่ต่ำกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้โดยนายสมชายพรจินดาลักษณ์ประธานสมาพันธ์อัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่าแห่งประเทศไทยยังฝากถึงรัฐบาลพิจารณาข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศหรือ FTA กับต่างประเทศอย่างรอบด้านเพื่อให้ได้ประโยชน์ทางการค้าเท่าเทียมกันทั้งสองประเทศพงษ์ธเนศบุญสวัสดิ์ถ่ายภาพสิริพรทองราย TNN24 รายงาน
เรา